ทับรอยเส้น ดินสอที่เราต้องการ ก็วาดทับไปตามที่เราต้องการนะครับ วาดง่ายๆเลย สวัสดีครับ ทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะมาวาดภาพง่ายๆนะครับ จะวาดเป็นภาพ ไก่ การ์ตูนนะครับ ก็เริ่มต้นก็จะวาดวงกลม2วง วงด้านบนก็เป็นวงเล็ก วงด้านล่างก็เป็นวงใหญ่ หลังจากนั้นก็ใส่รายละเอียดในส่วนของปาก แล้วก็ปีกนะครับ เราสามารถวัดทับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดินสอเนี่ยสามารถลบได้ เราลบตอนที่เราลงเส้นด้วยปากกาแล้วนะครับ ก็ค่อยวาดไกลเกลี่ยลงไปนะครับ เกลี่ยๆลงไป และใส่รายละเอียดของปีก แล้วก็ในส่วนของ หาง แล้วก็ลำตัว แล้วก็ในส่วนของคอ แล้วก็เท้านะครับ เราเริ่มจากขีดเป็นเส้นเล็กๆก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในการวาดภาพเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเริ่มด้วยรูปเรขาคณิต ก็คือรูปวงกลมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมั่นใจแล้วเราก็เอาปากกามาลง ทับรอยเส้น ดินสอที่เราต้องการ ก็วาดทับไปตามที่เราต้องการนะครับ วาดง่ายๆเลย ตรงเส้นที่เรามั่นใจแล้วเราก็สามารถทับไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอายางลบมาลบ รอยดินสอออกไป เมื่อ ลบก่อนนะครับ เมื่อลบเสร็จแล้วก็จะเห็นเป็นเส้นสีดำ หลังจากนั้นเราก็สามารถ ลงสีได้ตามสบายเลยครับ ก็ ในส่วนของ ปากก็ลงสีเหลือง สีแดงที่หงอนไก่ ก็ลำตัวก็ ลงเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะครับ สามารถใช้สี อะไรก็ได้ในการลงนะครับ สี ตามที่เราต้องการเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสี จากปากกาเคมีนะครับ ซึ่ง ก็จะมีกลิ่นนิดนึงนะครับ หลายคนก็อาจจะใช้สีไม้ก็ได้นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ